สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีท่านผู้หางาน วันนี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ที่เรารู้จักกันนะ มีการเปิดสอบรับราชการบรรจุครั้งแรก 35 อัตรานะครับ แล้วก็รับสมัคร ตั้งแต่ 13 มีนาคมถึง 3 เมษายน 66 ใครที่ติดตามนะ แล้วก็สอบถามมาว่าเมื่อไหร่ DSI จะเปิดสอบตอนนี้เขาเปิดสอบแล้วนะครับ ต้องจับตาห้ามกระพริบนะ ตั้งใจให้ดีเป็นหน่วยงานที่ท็อปฮิตของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ที่รับสมัครสอบที่ปรากฏบนหน้าจอผมก็จะให้แนบให้ท่านท้ายนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดสอบตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ ตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ และ ตำแหน่งยอดฮิตนะก็คือเจ้าที่คดีพิเศษปฏิบัติการนะครับ 13 มีนานะถึง 3 เมษายน 66 นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปตามนี้เลยนะ ในตัวประกาศนะครับเขาแบ่งแยก คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของทั้ง 5 ตำแหน่งออกมาด้านล่างนี้ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นเราก็ไปดูประกาศที่เป็นสาระสำคัญกันก่อนนะครับ แล้วใครจะสอบตำแหน่งไหน ก็ค่อยไปตามดูตำแหน่งที่เขาแนบไฟล์มานี้นะครับ ในประกาศหลักเนี่ยนะครับ สาระสำคัญก็คือเรื่องของจำนวน อัตราที่ว่างเห็นไหมครับ ทั้ง 5 ตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งเจ้าหน้าที่คดีพิเศษปฏิบัติการเนี่ยว่างครั้งแรกเยอะสุดนะ30 อัตรานะครับ ที่เหลือก็ รับครั้งแรกไม่เยอะนะครับ คำว่าว่างครั้งแรกคือเขาขึ้นบัญชีไว้เขาก็เรียกต่อไปเรื่อยๆนะถ้ามีตำแหน่งว่างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับ การรับสมัครก็ ที่บอกไปนะครับ 13 มีนาถึง 3 เมษายน 66 ให้ไปเว็บไซต์ที่ ผมแนบให้นะคือ dsi.thaijobjob.com นะครับ ท่านก็ไปกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มการชำระเงิน ซึ่งค่าธรรมเนียมนะครับ สามารถชำระได้ 2 ช่องทางตั้งแต่ 13 มีนาถึง 4 เมษายน 66 ก็คือช่องทางแรก ผ่านเคาน์เตอร์ของบมจ.ธนาคารกรุงไทย ช่องทางที่ 2 คือผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะครับ ถ้าเป็นกรุงไทยเน็กเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยก็ถึง 21.00 น.นะครับ ทีนี้ชำระเสร็จแล้วนะครับท่านก็ เก็บ ใบเสร็จนะให้ดีนะครับเพื่อไว้ในการตรวจสอบ ค่าธรรมเนียมก็430 บาทรวมค่าสมัครสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถสมัครได้เพียงแค่1ตำแหน่งเท่านั้นนะครับเลือกที่ท่านมีคุณสมบัติตรงที่สุด แล้วก็ถ้าใครมีวุฒิจบมาหลายด้านท่านก็เลือกที่ท่านชอบนะ แต่แน่นอนตำแหน่งที่คนสมัครสอบเยอะคือเจ้าที่คดีพิเศษนะครับ ประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบก็ภายใน 20 เมษายน 2566 นะครับ หลักฐานที่ต้องยื่นในวันสอบวัดความเหมาะสมกับตำแหน่ง ตรงนี้ถ้าเราผ่านข้อเขียนภาคขอ ก็ค่อยมาดูทีหลังก็ได้นะครับ ก็เรื่องของการรับโอนคนที่เป็นข้าราชการอยู่แล้ว DSI ไม่รับโอนผู้สอบแข่งขันได้เพราะฉะนั้นนะครับโอนไม่ได้นะ พอดูสาระสำคัญตรงนี้เสร็จแล้วนะครับท่านก็ต้องกลับไปดู ไฟล์ที่เขาแนบมา ตัวอย่างเช่นถ้าใครจะสอบเจ้าที่คดีพิเศษปฏิบัติการก็คลิกดูนะ ว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไร ท่านดูนะครับ รับครั้งแรก30อัตราเงินเดือนก็คือ 15,000 ถึง 16,500 บาท ลักษณะงานนี่ก็คืออ่านคร่าวๆได้นะครับที่สำคัญให้ไปดูที่คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเรื่องวุฒิการศึกษา ก็ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันนะครับในสาขาวิชานิติศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นเฉพาะ คนจบนิติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเทียบได้ระดับเดียวกันมันไม่มีแล้วไง และนะครับก็คือขาดไม่ได้ท่านต้องสอบเนติบัณฑิตนะครับ ให้ผ่าน ก็คือนิติศาสตร์บวกเนนะแล้วก็สอบภาคกของกพให้ผ่านด้วย ทีนี้ในการสอบภาคขอนะครับ200คะแนนก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะ เขาแบ่งเป็น3ภาคนะครับความรู้ความเข้าใจในบทบาทภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษ80คะแนน ความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในการปฏิบัติราชการ40คะแนน แล้วก็ มีเรื่องของการสอบวัดความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับ100คะแนน ที่สำคัญเขามีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายด้วยนะ50คะแนนมีการวิ่ง1ไมล์นะครับไม่เกิน11นาที แล้วก็วิ่งกลับตัวไปกลับระยะ6เมตรนะครับวิ่งเลข8 7รอบไม่เกิน30วินาทีนะครับ ท่านต้องผ่านด้วยนะเพราะฉะนั้น ใครที่สอบตำแหน่งนี้เนี่ยนอกจากด้านวิชาการท่านก็ต้องฝึกวิ่งฝึกอะไรเตรียมไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวไปฝึก ตอนท้ายมันจะไม่ทันการนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนนะทีนี้ ใครที่จะสอบผมแนะนำครับการเตรียมตัวคือท่านต้องดูนะครับว่าเนี่ย เขาสอบอะไรบ้างท่านเตรียมตามนี้เลยนะครับ search ข้อมูลก็ search ใน Google เนี่ยนะครับแล้วก็ พยายามดูตัวบทกฎหมายที่อัปเดตเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ผมคิดว่าหลายคนจับตามองนะเพราะ DSI เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่หลายคนอยากเข้ามาทำงานนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมองว่าเท่ดีนะทำงานที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจนะครับสอบบรรจุได้ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ